สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากกลุ่มเติมตลอดปลอดวิเศษ วันนี้จะมานำเสนอโครงการโดมอัจฉริยะค่ะ โดยการออกแบบนวัตกรรม พวกเราต้องการที่จะฟอกอากาศจากควันบุหรี่มือสองให้กลายเป็นอากาศที่ดีส่งคืนสู่สังคมค่ะ
ภาพรวมความเป็นนวัตกรรม ช่วยลดควันบุหรี่ที่เป็นสารอันตรายและปรับปรุงสภาพอากาศ ความคิดสร้างสรรค์ เน้นการใช้เทคโนโลยีที่สะอาดและนวัตกรรมในการลดควันบุหรี่ การเปรียบเทียบเทคโนโลยี เน้นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ผสมผสานกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมเก่าที่มีอยู่ก่อนแล้ว ผลกระทบของนวัตกรรม ด้านเศรษฐกิจ อาจช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับควันบุหรี่ ด้านสังคม ลดผลกระทบที่เกิดจากการสูบบุหรี่และควันต่อสุขภาพของคนในชุมชน ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการนี้อาจเป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการกรองอากาศและการลดมลพิษ
ความหลากหลายในการประยุกต์ใช้งานนะครับ หนึ่ง การใช้งานในพื้นที่ต่างๆ โครงการนี้สามารถใช้ได้กับสถานที่ทำงาน สถานศึกษา ห้องพักอาศัย ห้องรับรองเสียง สอง การใช้งานในสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะ โครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับสถานีรถไฟ สนามบิน หรือสถานบันเทิงต่างๆ สาม การใช้งานอุตสาหกรรม โครงการนี้ใช้ได้กับโรงงานผลิตอาหาร โรงแรม หรือโรงพยาบาล
กลยุทธ์ทางธุรกิจเราแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ มีจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสแล้วก็อุปสรรค โดยจุดอ่อนก็จะมีความยุ่งยากในการดำเนินโครงการ ความน่าเชื่อถือของผู้ใช้นะคะ จุดแข็งคือการลดควันบุหรี่ การปรับปรุงคุณภาพอากาศ แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพในสังคม โอกาสนะคะก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ อุปสรรคคือการยอมรับของคนในสังคม แล้วก็ความสามารถในการดำเนินการ ซึ่งเราดำเนินการเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้น ตลาดลึก ตลาดเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้านะคะ ตลาดเป้าหมาย ก็คือ หนึ่ง ผู้ใช้บุหรี่ สอง สังคม สาม ขนาดและแนวโน้มของตลาดนะคะ สี่ การกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาด โดยเราจะโฟกัสที่กลุ่มเป้าหมาย ความตระหนักรู้และความเชื่อมโยง ความสัมพันธ์ลูกค้า พันธมิตร ตลาดออนไลน์ แล้วก็ตลาดท้องถิ่น โดยส่วนแบ่งทางการตลาดนี้ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ผู้ใช้บุหรี่ที่สนใจการลดควันบุหรี่แล้วก็ปรับปรุงสุขภาพ สอง องค์กรและธุรกิจที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสุขภาพ สาม สังคม คู่แข่งที่สำคัญจะประกอบไปด้วย หนึ่ง บริษัทผู้ผลิตบุหรี่ สอง บริษัทผู้ผลิตเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม สาม บริษัทผู้ผลิตเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
โครงสร้างองค์กรนะครับ โครงสร้างองค์กรจะแบ่งเป็นหลักๆ สี่ ฝ่ายนะครับ โดย Head หลักก็คือ Manager แล้วก็ สี่ ฝ่ายตามในรูปนี้เลยครับ พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ